สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่บอมด้วยนะคะลูกค้าคนสำคัญของเราเองค่ะสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม
ครับผม
5 อยู่กับน้องรัตตี้ค่ะ กับช่องรัตตี้ขายฟอร์ดนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาสอบถามความประทับใจของพี่บอมนะคะ ว่าวันนี้รับรถส่งมอบคันนี้รู้สึกยังไงบ้างนะคะค่ะพี่บอมคะทำไมถึงเลือกมาออกรถกับฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 คะพี่
เราเจอกันตอนมอเตอร์โชว์แล้วก็ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราได้พี่ได้จากค่อนข้างจะเยอะแล้วก็พยายามจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วผลปรากฏว่ามันมาจบที่นี่
ใช่ อืม
มันมาจบที่นี่
ค่ะ
ไม่งั้นวันนี้คงไม่ได้ออกรถ ครับ
ก็คือเราเจอกันที่งานมอเตอร์โชว์นั่นเองค่ะ แต่ว่าพี่บอมบอกน้องรัฐเลยว่าที่งานว่าพี่มีฤกษ์รับรถเดือนกุมภานะ อย่าเพิ่งเร่งพี่นะคะ ก็คือก็ทำเลิกจริงๆเนาะกุมภาจริงๆค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ของเราเป็นแบบไฟแนนซ์เนาะเรายื่นไฟแนนซ์นานไหมคะพี่บอม
โอ้จริงๆแค่วันเดียวก็รู้เรื่องแล้วครับ
ใช่
วันเดียวรู้เรื่องเลย
ผลเร็วมาก
ไวมาก
ก็คือในส่วนไฟแนนซ์ก็ไม่วุ่นวายนะคะ อย่างที่ลูกค้าหลายๆท่านคิด ก็คือตัวนี้พี่บอมแค่วันเดียวก็คือทราบผลเลย แล้ววันนี้รถส่งมอบตัวจริงเป็นยังไงบ้าง มาเห็นรถแล้ว
สวยอะ
ถึงใจไหม <laughs>
สวยอะ คือจริงๆแล้วมันมีหลายๆที่นะครับมันมีหลายๆที่ที่ว่าชุดแต่งมันนั้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็เพิ่มราคาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แต่ผลปรากฏว่าที่นี่ผมได้เต็มกราฟเลย
ค่ะ
เต็มกราฟเลยฉะนั้นต้องขอบคุณทางน้องนัตตี้ด้วยนะครับที่ช่วยดันจนสุดเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็หลังการขายยังไงไม่หายแน่นอนดูแลเหมือนเดิม แล้วก็อยากให้พี่บอมฝากถึงลูกค้าทุกท่านค่ะที่กำลังฟังอยู่ว่าทำไมต้องออกรถที่ฟอร์ดพระราม 5กับน้องรัตติ
จริงๆแล้วอ่ะคือบ้านผมอยู่บางกะปิ
อืม
ข้ามมาเนี่ยมา50 กว่าโลมั้ง ยอมเพราะว่าหนึ่งคือน้องเขาดูแลดี สองคือมันมีในเรื่องที่ว่า คุ้มค่าไหม มันคุ้มค่านะครับมันคุ้มค่าชุดแต่งนี่บานเลยไปดูได้เต็มคันรถ สวยงาม
แต่งเต็มกราฟ
นะครับแต่งหมดเลยทุกอย่างหมดเลยแล้วก็เท่าที่เทียบดูแล้วที่นี่ดีที่สุดผมเลยยอมที่จะมาจากบางกะปิ ที่นี่มันไกลนะข้ามจังหวัดนะ
confirm เลยไหมคะ
confirm ครับ
confirm <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกนะคะความประทับใจจากลูกค้าคนสำคัญของเรา น้องรัฐก็เป็นตัวแทนนะคะ ที่ปรึกษาการขายแล้วก็โชว์รูมพระราม 5ขอขอบคุณพี่บอมแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม
ที่มาเลือกรถออกรถฟอร์ดกับพี่ดี้แล้วก็ออกกับน้องรัฐนะคะ ก็หวังว่าน้องรัฐจะได้ดูแลรถฟอร์ดของพี่คันดีแล้วก็คันต่อๆไปของครอบครัวนะคะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ